สวัสดีครับบอล
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เออก่อนอื่นเลยบอลผมต้องถามก่อนในวันหนึ่งเจ็ดสองอ่ะบอลได้ดูไหม
ดูครับดูครับ
โอ้โดยเฉพาะคู่ของตะวันฉายกับโนอิริเป็นไงบ้างครับไฟนี้
ก็ ช็อก ผมก็ช็อกครับ ช็อกโลกเพราะคิดว่า ส่วนตัวผมก็คิดว่าน่าจะ เอ่อตะวันฉายน่าจะชนะในในในตอนแรกตอนที่ก่อนจะชก แต่ก็อย่างว่าแหละครับกติกา boxing โนริเขาก็มีประสบการณ์มากกว่าด้วยนะครับ แล้วก็ เหมือนเขารอจังหวะ ที่ตะวันฉายผิดพลาดอ่ะ พอพลาดทีเดียวก็ก็เสร็จเลยครับ เหมือนดูจากสองยกก็ดูโนริไม่น่าจะทำอะไรตะวันฉายได้อะไรเงี้ยครับ แต่ก็ เขาเขารอจังหวะผิดพลาดช็อตเดียวจริงๆครับ แต่นี่แหละครับคิกบ็อกซิ่งมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ
ก็คือพลาดครั้งเดียวนี่มันส่งผลทำให้เกมจบไปเลยเหรอฮะ
ใช่ครับ เพราะว่า อย่างว่าแหละครับเขาเขาเขา มวยหมัดอะครับ ถ้าเขาต่อยโดนคางอะ มันก็รอดยาก เพราะว่า พอกว่าจะฟื้นอะไรมันก็ยาก คิกบ็อกซิ่ง
ถ้า ครับถ้างั้นผมขอย้อนถามบอลนะฮะก่อนหน้านั้นน่ะเออบอลคิดว่าเกมจะจบยังไงครับ
คือผมมาคิดว่าตะวันฉายน่าจะเป็นฝ่ายชนะคะแนนแบบไม่ยากมากในช่วงแรก เพราะว่าด้วยความที่ตะวันฉายเป็นมวยซ้ายโนริเป็นมวยขวา ซึ่งมันน่าจะเดินไปเข้าระยะตีนตะวันฉาย แต่ว่า มันเหมือนส่วนหนึ่งก็ตะวันฉายอาจจะผิดฟอร์มด้วยครับ ออกตีนซ้ายน้อยมาก จริง ๆ แบบเขายืนเดินให้เข้าระยะเตะเยอะมาก แต่ว่า ผมว่าส่วนหนึ่งนะครับด้วยประสบการณ์ผมว่าอากาศมีผลครับ อาจจะทำให้แบบยกขาไม่ขึ้นหรือขามันตึงหรือแบบมันล้าด้วยความที่แบบมันต้องวอร์มหนักอะครับ เวลาเวลา อากาศหนาวๆด้วยความที่บ้านเรามันร้อนเนาะวอร์มแป๊บเดียวเหงื่อก็ออกแล้วมันก็น่าจะผ่อนคลายแต่ไปที่นู่นนะได้ข่าวว่าอากาศมันหนาวจัดอาจจะแบบ วอร์มน้อยแล้วแบบไม่ค่อยแบบขยับตัวไม่ไม่สะดวกอะไรเงี้ยครับ
เออเหมือนกับว่าตอนในเกมการชกนะฮะมีอยู่จังหวะนึงถ้าที่ผมสังเกตนะเหมือนว่าทางด้านโนอิริต่อยตัดลำตัวก่อน
อืม
แล้วก็ขึ้นบนเออเป็นไงครับหมัดตัดลำตัวนี้มัน มันส่งผลอะไรหรือเปล่าครับ
จริงๆผมว่ามันเป็นจังหวะต่อเนื่องนะเขาต่อยตัดลำตัวก่อนแล้วจังหวะนั้นตะวันฉายก็ยกแทงเข่าผมว่าจุดผิดพลาดของตะวันฉายคือตะวันฉายแทงเข่า ซ้าย แล้วมือขวาตก ก็เลยเป็นจังหวะที่ ที่โดนครับซึ่ง ผมเคยโดนเหมือนกันตอนต่อยมารัด
อืม
แต่ผมก็กลับมาแก้เพราะผมเมื่อหลายปีก่อนผมเคยโดนมารัดน็อกเมื่อแบบครั้งแรกๆที่ต่อยกับมารัดอะครับผมก็โดน
อืม
โดนอย่างนี้แหละครับผมแทงซ้ายแล้วผมหายท้องหายหลังแทงผมก็โดนมารัดฮุกหลับอย่างนี้เลย ก็ผมว่าเดี๋ยวประสบการณ์เดี๋ยวน้องมันก็น่าจะเก่งขึ้นนะครับ
อืมแต่คราวนี้นะฮะตัวของโนอิริเนี่ยในฐานะเป็นแชมป์เฉพาะกาลคุณยังเป็นแชมป์ตัวจริงอยู่ มันยังไงก็ตามแต่มันก็มีโอกาสได้เจออยู่แล้วถ้าเจอกันเป็นยังไงครับ
ครับ ก็สำหรับผมผมว่าคิกบ็อกซิ่งผม ผมไม่กลัวใครครับไม่ไม่กลัวใครอยู่แล้วเพราะว่าผมต่อยได้ทุกคน แล้วก็ยินดีที่จะชกกับทุกคนแล้วก็สำหรับโนริเองผมว่าเขาก็ เขาก็เป็นคนเก่งเป็นแชมป์ในญี่ปุ่นเนาะแต่ว่าถ้าดูในฟอร์ม ONE Championship ใน ONE Championship เนาะสองไฟท์ที่สามไฟท์ที่ก็ต่อยคิกบ็อกซิ่งอ่ะ สำหรับผมผมว่าฟอร์มเขาก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น จากสามไฟท์ที่ก็ต่อยคิกบ็อกซิ่งใน ONE Championship นะครับเพราะว่าไฟท์แรกมาเขาก็แพ้
นี่
สิทธิชัย แล้วก็ไฟท์ที่สองมาก็แพ้คนจีน
ครับ
ไฟท์ที่สามมาก็ มาชนะน็อกเนาะ ผมมองว่า ถามว่าประมาทได้ไหมก็ไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาเคยเป็นแชมป์ เค วัน แต่ถามว่าเขาน่ากลัวขนาดไหนผมเปรียบเทียบกับมารัตผมมองว่าต่างกับมารัตเยอะครับมารัตต่อยไม่หยุดต่อยหนักออกอาวุธตลอดห้ายกโนอิริแบบไม่ได้ไม่ได้ต่อยขยันต่อยขนาดนั้น
อืม
ซึ่งผมมองว่า ผมเจอมารัตเนี่ยยากกว่าเยอะครับ
อืม
เจอเปโตรเซียมเนี่ยยากกว่าเยอะ ก็เลยผมว่ามันมันไม่น่ากลัวขนาดนั้นครับผมพอจะรับมือกับแบบมวยหมัดแบบนี้มาหลายคนแล้วก็เลยคิดว่าน่าจะเอาอยู่
จากไฟท์ในวันหนึ่งเจ็ดสองนะครับในไฟท์นั้นนะฮะคิดว่าโนอิริจุดแข็งก็เลยแบบจุดที่แบบ มาแสดงความเป็นตัวโนอิริมาเลยมันคืออะไรครับ
หมัดเขาประมาทไม่ได้เลยครับ
อย่างเดียว
ประมาทไม่ได้แต่ว่ามันมันไม่เชิงบอกว่าความอดทนเขามีสูง ถ้าเราสังเกตต่อยสองยกเนี่ยเขายืนให้ตะวันฉายต่อยตะวันฉายเตะตะวันจนเขามองเห็นแบบจดเดียวเหมือนแบบแบบ
อืม
เหมือนเขาหาโอกาสเดียวเท่านั้นที่ที่จะจะจะจบเกมไม่ได้ซึ่งเขาก็ทำได้จริงๆผมว่าประมาทเขาไม่ได้ด้วยความที่คนมัน มีความอดทนสูงอะครับอันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวเพราะว่าแบบเขารอให้เราเตะเราต่อยจนกว่าแบบเราจะจะพลาดอ่ะเขาไม่ได้ จริงๆผมว่า เขาไม่ได้เก่งขึ้นนะเขารอจังหวะตะวันฉายพลาดเฉยๆวันนั้นน่ะ
อืม อืม
อ่าครับแล้วเขาก็เจอ นั่นแหละครับ
อืมครับ
มันเลยเป็นเกมที่พลิก
แต่รู้สึกว่าในงานแถลงข่าวอันนี้ผมไม่ได้ปั่นนะในงานแถลงข่าวตัวโนอิริเองเขามั่นใจว่าถ้าเขาเจอคุณเนี่ย เขาจะน็อกคุณ
มันก็ต้องดูบนเวทีครับเพราะว่าทุกคนก็พูดได้แหละครับว่าจะน็อกคนนั้นคนนี้มันซึ่งไม่รู้ว่าใครจะทำได้บ้าง มันเป็นเรื่องปกติของนักมวยกันว่าเอ้ยน็อกคนนั้นน็อกคนนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วทำได้จริงหรือเปล่า นั่นแหละครับประเด็น
ก็เป็นเรื่อง
ใช่ครับเพราะผมก็ไม่ยืนให้ต่อยแล้วครับ
<laughs> โอเคโอเคครับสุดท้ายนี้แหมมีอะไรจะฝากถึงแฟนๆมวยที่รอเชียร์คุณอีกด้วยครับ
ครับ ก็ สำหรับกองเชียร์ที่ เป็นคนไทยที่เชียร์ให้ไปจัดการโนริครับเดี๋ยวจัดการให้ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับผม